ปกติแล้วผลผลิตมะนาวจะออกสู่ท้องตลาดในช่วงฤดูฝน
แล้วโรคที่รบกวนพวกนี้นะครับส่วนมากจะเป็นโรคอะไร
จะเป็นโรคกว่าไหมเนี่ยไป
ซึ่งมักเกิดปัญหาราคาตกต่ำ
เอาเล็กเรียวครับ
การผลิตมะนาวนอกฤดู
ทำเล่นๆก็มันน้ำหอมมาดีสุด
จึงเป็นแนวทางที่ช่วยแก้ไขปัญหาด้านการตลาดได้ดี
ปลูกไว้
แต่การทำมะนาวนอกฤดูก็จำเป็นต้องใช้เทคนิคหลายอย่างเข้าช่วย และต้องอาศัยการเอาใจใส่ จึงได้ผลผลิตที่คุ้มค่า
นี่คือมะนาวน้ำหอม
นายพิชัยไล
ไหนฮะนี่
เนี่ย
นัน
มะนาวน้ำหอม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับมะนาว
เกษตรกรตำบลทุ่ง
แล้ว
น้ำหอม
หลวง
ผลนี่ขนาดไหนที่กิน
อำเภอคีรีมาศ
ผลนี่
ที่เก็บ
จังหวัด
เนี่ยครับเนี่ยใช้ได้
เกี่ยวได้
สุโขทัย
แล้วไอ้แป้นนี่จะนิยมบ้านเราเกวียนด่านเกวียนนี่มัน
ได้ลาออกจากการประกอบอาชีพพนักงานธนาคาร
น้ำมันเหลืองแต่มันไม่มีกลิ่นหอมแต่อันนี้น้ำเหลืองมีกลิ่นหอม
มาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว โดยลงปลูกมะนาวพันธุ์แป้นลำไผ่และมะนาวตาฮิติในวงบ่อ เพื่อผลิตมะนาวนอกฤดูในพื้นที่สองไร่ครึ่ง
ตอนที่สมัยทำทำงานธนาคารอยู่เราได้พบปะกับลูกค้าเนี่ยเป็นจำนวนมากครับอีตัวนี้เราก็ เรื่องเรื่องตลาดเรื่องราคาอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะสัมผัสกับพวกเอ่อพวกแม่ค้าพวกอะไรเนี่ยได้สะดวกแล้วก็จริงใจต่อเราเขาจะไม่โกหกเรา
ดินที่ใช้ลงปลูกมะนาวในวงบ่อต้องเป็นดินที่มีธาตุอาหารสมบูรณ์และระบายน้ำได้ดี เกษตรกรจึงผสมดินขึ้นเองจากดินร่วนสามส่วน เปลือกถั่วเหลืองสองส่วน และมูลโคหนึ่งส่วน ผสมปุ๋ยสูตรเสมอลงไปเล็กน้อย การปลูกควรจัดเป็นแถวคู่ระยะห่างหนึ่งเมตรครึ่งคูณหนึ่งเมตรครึ่ง เว้นทางเดินระหว่างแถวคู่ไว้สองเมตร เพื่อประหยัดแรงงาน เกษตรกรจึงใช้ระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ มีประตูปิดเปิดตามโซนการใช้น้ำ ซึ่งลงทุนระบบน้ำเพียงต้นละ สามร้อยห้าสิบ บาท ต้นมะนาวที่พร้อมจะให้ผลนอกฤดูต้องมีอายุ แปด เดือนขึ้นไป การบังคับให้มะนาวออกนอกฤดูเริ่มจากเดือนกันยายน เกษตรกรจะงดให้น้ำจนใบมะนาวร่วง เหลือใบเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ให้ปุ๋ยเร่งดอกสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง ต้นละหนึ่งกำมือ ใช้น้ำฉีดให้ปุ๋ยละลายลงดิน
โอ้ไม่ได้เปิดวาล์ว ไม่ได้เปิด
ประมาณ สิบห้า วัน หลังจากได้รับปุ๋ย มะนาวก็จะออกใบอ่อนพร้อมดอก จึงให้ปุ๋ยชีวภาพ ที่หมักขึ้นเองจากปลาสด
กินแล้วไอติดศีรษะ
หรือหอยเชอรี่
เนี่ยเป็นจะเป็น
ผสมกับมูลค้างคาว
กระป๋อง
ที่บอกแล้ว
กากน้ำตาล กากชูรส
มาแล้วมีไฟฟ้าแล้ว
และเชื้อจุลินทรีย์
มันติด
พอดอสอง นำไปผสมน้ำ ให้ตามระบบท่อทุก ห้า วัน ช่วงที่เริ่มติดดอกอาจมีเพลี้ยไฟ และหนอนเข้าทำลาย จึงต้องฉีดพ่นด้วยสารเคมีเช่น อะบาเมกติน และคลอไพริฟอส ทุก สามถึงห้า วัน จนดอกบานก็หยุดให้สารเคมี และใช้อีกครั้งหากพบแมลงระบาดในช่วงเริ่มติดผล ในช่วงที่ติดผลแล้วยังคงให้ปุ๋ยชีวภาพทางน้ำ และฉีดพ่นทางใบทุก สามถึงห้า วันด้วย
อย่างในกรณีนะฮะถ้าขาดธาตุถ้าขาดธาตุพวกสังกะสีหรือเหล็กอะไรเนี่ยนะฮะใบมันจะเหลือง นะออกออกอาการเหลืองทั้งต้นเลย ทั้งต้นแล้วแล้วถ้าพูดถึงถ้ามันเป็นทั้งแปลงมันจะเหลืองทั้งแปลงนะครับ นะ ตัวนี้เราเราก็จะเอาไอ้ เอาเอาธาตุอาหารพวกไอ้เนี่ยฮะไอ้พวกสังกะสีพวกเหล็กเนี่ยนะฮะ หาซื้อมาจากตามทางร้านนะเป็นเป็นไอ้เป็นหัว หัวธาตุอาหารเนี่ยครับเอามาเอามาฉีดพ่นลด บ่อยๆครับ
มะนาวนอกฤดูที่ได้จะพร้อมเก็บผลผลิตในเดือนเมษายน รวมเวลาติดผลประมาณ สี่ เดือนครึ่งถึง ห้า เดือน หากเป็นมะนาวพันธุ์แป้นรำไพจะให้ผลผลิตต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผล ส่วนมะนาวตาฮิติจะให้ผลผลิตต้นละ หนึ่งร้อย ผล จำหน่ายได้ราคาผลละประมาณ สาม บาท โดยมีแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน นอกจากนี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยยังให้เกษตรกรเป็นวิทยากรในการอบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาเพื่อเป็นพื้น
การขนาดไหน
ราคาตลาดนี่ส่วนใหญ่
ฐานการประกอบอาชีพ
ลองชี้
ก็จะเป็น
ในอนาคต
ดูสิครับ
ลูกขนาดนี้
อีกด้วย
นักศึกษาในวิไลเนี่ยถ้าสนใจนะสามารถปรับไปทำใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดต้นทุนก็ดีเพราะว่าอย่างเจ้าของสวนนี้ก็เป็นนักธนาคารมาก่อนนี่ท่านจะคิดต้นทุนการผลิตจนถึงกำไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วโดยเฉพาะท่านสามารถลดต้นทุนทุกอย่างเช่นการทำปุ๋ยชีวภาพเองก็ดีทำแม้กระทั่งสารไล่แมลงนี่ท่านก็ผสมเองในสูตรของชีวภาพเนี่ยสามารถลดต้นทุนไปได้ถึงถึงครึ่งนะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไหนไหนอันนี้
แม้ว่าการปลูกมะนาวในวงบ่อจะใช้การลงทุนค่อนข้างสูง
ลูกเงาเงาพี่
อะไรมะนาวมะนาวหอมอะไรนะอย่าง
และมีขั้นตอนการดูแลที่ซับซ้อนกว่าการ
ครับ
อันนี้ก็เล็กไป
ปลูกตามปกติ
อ่าอันนี้ก็เล็กไปอันนี้เป็นเป็นแป้นน้ำไผ่
แต่ก็ไม่ยากเกินไป ซึ่งหากปฏิบัติได้ก็จะให้ผลตอบแทนแก่เกษตรกรอย่างคุ้มค่า
ไอ้นู้นน่าจะกระจายออก
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน